ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีงบยิงแอดน้อยๆครับแล้วก็ทำงานประจำไปด้วยครับแต่คาดหวังว่าอยากมียอดขายครับหลักแสนบาทให้ Follow ตาม สาม step ดังต่อไปนี้ครับผมได้สรุปกระทู้ไว้แล้วนะครับในแฟนเพจที่ชื่อว่าลิขิตประกายสกุลนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับในแฟนเพจที่ชื่อว่าลิขิตประกายสกุลด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะสามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับให้คุณ Follow ตามนี้ได้เลยนะครับผมการันตีเลยว่ามือใหม่ครับเราใช้งบหลักร้อยหลักพันเนี่ยนะครับเราจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นเหมือนเมื่อก่อนอย่างแน่นอนนั่นเองฮะขั้นตอนที่หนึ่งครับให้เรา follow ด้วยวิธีการ ทำ Reel Marketing ครับรู้จัก Reel ไหมครับ Reel คือคลิปวิดีโอสั้นครับผมแนะนำว่าให้มีคลิปสั้นเนี่ยนะครับในแฟนเพจของเราเนี่ยนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ย สามถึงห้า คลิปนะครับขึ้นไปนะครับถ้าเกิดใคร follow ได้ถึงแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปนะครับความยาวนะครับไม่ต้องยาวมากนะให้เราตัดคลิปแบบสั้นๆนะฮะประมาณสัก สิบ วินาทีถึงประมาณ สี่สิบห้า วินะฮะหรือไม่เกิน หกสิบ วินาทีนะครับซึ่งถ้าเกิดใครยาวไปกว่านั้นเนี่ย คนจะดูไม่ค่อยจบแล้วนะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพโฆษณาก็จะราคาแพงจำไว้นะฮะยิ่งวิดีโอเนี่ยสั้นเท่าไหร่คนจะยิ่งดูจบมากขึ้นและต้นทุน ad โฆษณาในการปล่อย ad เนี่ยจะราคาถูกลงนะครับ step ต่อไปเลยนะครับเราให้ทำการปล่อย ad โฆษณา Facebook เนี่ยนะครับแบบ ad แบบเนี้ยนะฮะ follow นะครับยิงพร้อมกันไปเลยนะประมาณสัก สาม ตัวถึง ห้า ตัวนะครับซึ่งอาจจะใช้งบประมาณสัก สามร้อย บาทถึง หกร้อย บาทก็ได้นะครับใครมีงบน้อยกว่านั้น สองร้อย ก็ได้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะอะไรฮะเราจะเอาคนที่ดูยอดวิวหรือคนที่ดูวิดีโอ Reel ตัวนี้เนี่ยนะฮะของเราเนี่ยเก็บมานะฮะซึ่ง เวลานะฮะเราทำ Facebook Reel ออกไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะเนี่ยผมทำ Facebook Reel ออกไปลักษณะประมาณนี้นะครับออกไปป้ามีคนดูมันจะมียอดวิวนะฮะอย่างบางคลิปของผมเนี่ยมีคนดูแบบ สองสาม พัน บางคลิป เจ็ดแปด พันนะฮะบางคลิปเป็นหมื่นวิวนะฮะซึ่งเราสามารถเอาวิดีโอหลากหลายเนี่ยนะครับมาทำ remarketing ใน stage ที่สองได้ครับเพราะฉะนั้น follow step ที่สองต่อเลยฮะ step ที่สองเนี่ยให้เราทำการดึง custom audience นะฮะออกมา ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกไปที่ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์ตัวนี้นะฮะแล้วไปที่คำว่ากลุ่มเป้าหมายเราจะเห็นคำว่ากลุ่มเป้าหมายเห็นไหมฮะให้เราคลิกไปได้เลยนะฮะเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเข้ามาสู่หน้านี้ นะฮะเขาเรียกว่าหน้า Custom Audience นั่นเองนะครับวิธีการเลยนะฮะวิธีการในการเลือกเลยนะฮะให้เราเข้าไปที่สร้างกลุ่มเป้าหมาย Audience ตรงนี้นะครับแล้วกดไปที่คำว่ากำหนดเองนะฮะกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองตรงนี้ได้เลยนะฮะพอเราคลิกเข้าไป ปั๊บนะฮะให้เราเลือกเมนูไปที่คำว่าเมนูวิดีโอเมื่อเราทำการเลือกวิดีโอแล้วนะฮะให้เรากด step ถัดไปนะครับด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะพอเรากด step ถัดไปปั๊บเนี่ยนะฮะให้เราเลือกนะครับประเภทเนื้อหาของเรานะครับถ้าวิดีโอของเราเนี่ยนะฮะความยาวประมาณสักสิบห้าวินะฮะให้เราเลือกสิบห้าวิเลยก็ได้นะครับสิบวิหรือจะสามวิก็ได้เพราะมันเป็นวิดีโอ reel หรือสั้นนะฮะในที่นี้ผมขอเลือกสักสิบวิวแล้วกันนะคนดูไปอย่างน้อยแล้วเรากดเลือกครับ พอเรากดเลือกปั๊บนะฮะเรากดเลือกเพจของเราก่อนนะตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีวิดีโอนะฮะค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับอยู่ในแฟนเพจของเราอย่างในแฟนเพจของผมเนี่ยตอนนี้มีคน นะมีคนเข้ามาดูนะฮะตอนนี้ เจ็ดแปดร้อย บ้างบางอันก็เป็นพันบ้างนะครับบางคลิปก็เป็นหมื่นบ้างนะครับเราก็สามารถกดติ๊กด้านหน้าได้เลยฮะอ่ะสมมติผมกดติ๊กด้านหน้าตรงนี้เห็นนะเห็นภาพปะอ่าเรากดติ๊กตรงนี้ซึ่งเลือกได้หลายๆวิดีโอนะฮะเป็นต้นไปเลยยกตัวอย่างให้ดูนะแบบนี้นะบางคลิปเนี่ยอันนี้พันสองเห็นนะพันสอง พันสองคูณกันอันนี้พันแปดเห็นนะคลิปนี้ พันแปดนะฮะอย่างเงี้ยคูณกันไปนะครับสองคลิปสามคลิปก็ได้ละ สี่ห้าพันเป็นหมื่นวิวนะครับ step ต่อไปเลยนะเมื่อเราเลือกแล้วนะครับเมื่อเราเลือกแล้วเนี่ยเราจะเห็นเมนูด้านล่างนะครับที่เขียนคำว่ายืนยันนะครับให้เราทำการกดยืนยันเข้าไป เมื่อเราทำการยืนยันปั๊บเนี่ยนะฮะเราก็ทำการกดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะฮะซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราตั้งชื่อตามที่เราเข้าใจได้เลยนะฮะตามวิดีโอของเราอาจจะตั้งชื่อเป็นวิดีโอ shortcut ก็ได้นะฮะ อ่าผมตั้งชื่อเป็นวิดีโอ short ละกันเนาะ วิดีโอ short แบบนี้เป็นต้นนะฮะเมื่อเราทำการกดสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็กดไปที่คำว่า สร้างกลุ่มเป้าหมายฮะพอเราเข้าไปที่เมนูคำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับเราก็จะได้กลุ่มเป้าหมาย audience ตรงนี้เนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ step ต่อไปนะฮะให้เราทำการยิง remarketing โฆษณา Facebook ไปได้เลยนะฮะยิง remarketing โฆษณาตัววิดีโอ short เนี่ยเห็นไหมตัวนี้นะครับซึ่งเราอาจจะรอกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เนี่ยนะครับ generate อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะแล้วก็ทำการยิงโฆษณา Facebook กลุ่มนี้เนี่ยออกไปนะฮะซึ่งออกเป็นโปรโมชั่นเลยก็ได้ออกเป็นรีวิวนะครับหรือออกเป็นวิดีโอ ออกเป็นรูปภาพ carousel นะครับยิงโฆษณาออกไปหาลูกค้าเพื่อปิดการขายได้เลยนั่นเองนะครับขอเน้นย้ำนะครับขั้นตอนตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับก็คือให้เรานะฮะทำการยิงโฆษณา Facebook ออกไปเนี่ยแล้วนะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเราต้อง follow อย่างน้อยๆ สามสิบถึงหกสิบ วัน หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องยิงโฆษณารูปแบบนี้เนี่ยนะฮะตามลูกค้าอย่างน้อยสัก สามสิบถึงหกสิบ วันเพื่อ Retargeting โฆษณาทำไมถึงต้องทำวิธีนี้ฮะเพราะวิธีนี้เป็นวิธีการในการ keep in touch เพื่อให้ลูกค้ายังคงเห็นเราอยู่ลูกค้ายังเจอเราอยู่บ้างนะครับไม่ใช่เอะอะนะฮะเรายิงโฆษณาครั้งเดียวนะฮะลูกค้าทักเข้ามาแล้วก็หายไปเลยเราจำเป็นจะต้องให้ลูกค้าเห็นโฆษณาของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งอาจจะออก ad ที่หนึ่งในสัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะออก ad ที่สองที่สามในสัปดาห์ที่สองที่สามนะครับใน step ต่อไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนที่สองเนี่ยให้เรา follow ในการยิงแอดโฆษณาด้วยวิธีนี้นะฮะเราจะได้ยอดขาย return กลับมาอย่างแน่นอนแล้วก็ ad โฆษณาก็จะต้นทุนต่ำมากๆเลยฮะ follow step ที่สามครับนั่นคือการสร้างตัวตนซะนะฮะถ้าเราออกมาสร้างตัวตนนะครับเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องได้ออกมาทำวิดีโอหรือออกมาทำ reel ออกมาทำไลฟ์เนี่ยนะฮะลูกค้าจะเกิดความเชื่อมั่นและเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับมั่นใจในแบรนด์ของเรามากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อสินค้าเพราะว่าราคาถูกที่สุดโปรโมชั่นดีที่สุดหรือว่าแถมเยอะที่สุดกับพวกเรานะฮะแต่ลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆนะครับในตลาด Facebook เนี่ยนะครับลูกค้าเลือกซื้อเพราะเกิดความเชื่อใจและไว้ใจในคนคนนั้นครับเราเคยไปซื้อเสื้อผ้าเคยไปซื้อนาฬิกานะครับหรือว่าเราเคยไป F ของนะครับใน Facebook Live นะฮะมีดาราหลายคนออกมาไลฟ์มีเซเลบริตี้ออกมาไลฟ์หรือแม้กระทั่งคนธรรมดาหลายๆคนออกมาทำ YouTube ออกมาทำ Facebook นะฮะออกมาทำ TikTok นะครับเอาหน้าตัวเองออกมานะครับกล้าที่จะมาการันตีผลลัพธ์สินค้าและบริการจะทำให้แม้ว่าเราจะขายสินค้าเนี่ยนะครับในราคา rate เดียวกันหรือบางครั้งเนี่ยนะครับแอบจะแพงกว่าชาวบ้านเล็กน้อยเนี่ยนะฮะแต่ performance เนี่ยครับเราจะขายดีกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนและไม่ต้องห่วงเรื่องการตัดราคาครับเพราะลูกค้าจะเลือกซื้อกับคนที่เขาเชื่อใจและไว้ใจเท่านั้นจะไม่ได้ซื้อกับคนที่มีแค่แอดโฆษณานะครับออกมาพังๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราอยากขายดีนะครับก็ให้เราเกิดการสร้างตัวตนนะครับถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มสร้างตัวตนนะครับลูกค้าจะเลือกเรานะครับเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับคำถามต่อมาคือคุณลิขิตถ้าเราไม่สร้างตัวตนได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้แต่เราก็ต้องอะไรฮะแข่งขันเรื่องราคาหรือเราต้องยิงแอดหนักกว่าชาวบ้านเขาอย่างมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราอยากขายดีนะครับมากๆเนี่ยนะฮะในมือใหม่แล้วก็ใช้งบน้อยๆเนี่ยนะฮะ จำเป็นอย่างยิ่ง นะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยิงแอดโฆษณา Facebook ไปด้วยรวมถึงการสร้างตัวตนออกมาไลฟ์ออกมาทำวิดีโอด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับสรุปสั้นๆนะครับสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะทำแอดโฆษณาแบบวิดีโอ reel แบบ short cut สามถึงห้า ตัวถ้าเป็นไปได้สิบตัวจะดีมากๆเลยนะหลังจากนั้นยิงแอดโฆษณาออกไปนะฮะสองนะครับให้เราเก็บลูกค้า นะฮะเข้ามานะทำการ Custom Remarketing โฆษณาไปหาลูกค้าอย่างน้อย สามสิบถึงหกสิบ วัน เราจะได้ Return ยอดขายกลับมาอย่างแน่นอน เพราะลูกค้าจะเห็นเราซ้ำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะฮะ step ที่สามนะครับ ถ้า สอง วิธีนี้ work แล้วนะฮะ ให้เราไป step ที่ สาม เลย คือให้เราสร้างตัวตนใส่ตัวตนของเราเข้าไปใน ad โฆษณาตัวนั้นๆ นั่นเองนะครับ หรือหน้าเพจของเราออกมาไลฟ์ออกมาทำ reel ออกมาทำวิดีโอ ไม่ต้องสนใจเรื่องยอดไลค์ไม่ต้องสนใจเรื่องยอดวิว หรือว่าไม่ต้องสนใจเรื่อง engagement ในช่วงแรกๆนะครับ ให้เราทำอย่างสม่ำเสมอ เวลาเรายิง ad ออกไปลูกค้าจะเข้ามาเผือกเราแน่นอนอย่างหน้าแฟนเพจ แล้วลูกค้าจะมองเห็นว่าเฮ้ยคนนี้มีตัวตนจริงๆ เฮ้ยคนนี้ไม่โกงเว้ย เฮ้ยคนนี้โอนเงินจริง เฮ้ยคนนี้เขาออกมาไลฟ์จริงๆ เฮ้ยคนนี้เขาออกมาทำวิดีโอจริงๆ ลูกค้าจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เพราะยุคนี้เป็นยุคของการซื้อใจลูกค้าไม่ได้แค่ราคาถูกหรือโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากเข้ามาติดตามนะฮะในแฟนเพจที่ชื่อว่าลิขิตประกายสกุลไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครฟังผ่านช่อง YouTube นะครับณเวลานี้เนี่ยนะฮะก็ฝากเข้ามากดติดตามด้วยนะครับใน YouTube ที่ชื่อว่าลิขิตประกายสกุลนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็จะมีคลิปต่างๆ ให้เรียนฟรีเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันนี้ผมลิขิตประกายสกุลฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ